ขอหน่อย มายิงหางหน่อย มันจะเจ็บปะมันจะรู้ตัวเปล่าวะ ไม่รู้ตัวหรอกมั้ง นะฮะน่าจะไม่รู้นะครับเพราะงั้นเราตีฟรีปะเออตีฟรีนะตีฟรี เฮ้ยว้า Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็ยังมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมากับ King Legacy ใน EP ที่ 3 นะฮะ หายกันไปเกือบอาทิตย์เลยนะสำหรับ King Legacy เนื่องจากว่าขี้เกียจทำนั่นเองนะครับ เล่นหลาย map เกินนะปวดหัว โอเค ซึ่งในวันนี้ครับโมไอเนี่ยจะมาบุกโลกที่ 2 นะครับ แล้วก็ทำไปในเรื่องของผลยางเกียร์ 4 นะ มาดูกันว่ามันจะทำยากหรือเปล่าสำหรับผลยางเกียร์ 4 เนี่ยถ้าไม่ผิดคือมันต้องกินผลยางเข้าไปด้วยนะครับ แล้วผลยางในเกมนี้คือไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะหรือเปล่าวะหรือมันโดนปรับใหม่หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปส่ง quest ของโลก 2 ก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาแผนที่ที่เรียบร้อยละแล้วต้องกลับไปที่วอลนะฮะก็คือวอลไอแลนด์นะฮะนี่ไงแล้วก็มาส่งตรงนี้สำหรับแผนที่ส่งไปเลยเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราสามารถไปที่โลก 2 ได้แล้วนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยครับเราต้องมาทำไปในเรื่องของผลยางเกียร์ 4 ก่อนซึ่งผมก็ได้ทำการเติมผลยางมาแล้วนะฮะราคาก็แพงเอาเรื่องนะ725 Robux โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่าสำหรับ skill แรกนะฮะ อ้าวไม่เห็นจะโดนปรับเลยนี่หว่าไม่เห็นจะโดนปรับเลยนี่หว่าโอ้โห อันนี้หมัดอะไรอ่ะหมัดปืนช้างเหรอแล้วนี่อะไร second อ๋อน่าจะเป็นเกียร์2นะฮะ ฟิวโอ้เร็วขึ้น โอเค skill 2ฟึบเป็นการพุ่งไปต่อยนะฮะแล้วก็ลองกำ skill 3ดูนี่เป็นการต่อยรัวๆเดินได้ปะเอ้ยเดินได้ด้วยประมาณนี้นะฮะแล้ว skill นี้ล่ะอ๋อ skill นี้เอาไว้โซนะฮะจะไม่ได้แปลงร่างนะครับเอาไว้ยืด <laughs> อะไรวะเนี่ยซึ่งผลนี้นะครับทุกคนจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีคำว่า third อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือเป็น3นะเกียร์3หรอไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันเป็น0นะแล้วมันไม่สามารถปลดล็อกได้ซึ่งเราเนี่ยต้องทำภารกิจก่อนนะฮะอันดับแรกเลยคือก็อยู่ที่เกาะนี้เลยนะครับเกาะมารีนฟอร์ดก็มาคุยกับผู้หญิงคนนี้ นี่มันก็จะให้ quest เรานะฮะ quest ก็คือให้เราได้ไปคุยกับนกสีแดงนะครับ red bird บนเกาะสกายเปียนั่นเองซึ่งผมก็ต้องใช้ผลประตูอีกแล้วไม่รู้ว่าถ้าเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะทำให้หรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าลองดูแล้วก็กลับมาใช้ผลยางคืนฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแป๊บหนึ่งนี่ไงนกแดงนะฮะก็มาคุยตรงนี้เด็กหญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่เลยเอ้ยขอบคุณมากที่มาบอกฉันโอเคฮะต่อไปเราก็ต้อง warp ที่เกาะทะเลทรายนะฮะก็คือเกาะ Desert นะครับ โอเคมาถึงแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ฮะแล้วก็มาตรงเสาอันที่2นะฮะลงมาแล้วก็จะเจอกับ White Man นะครับมันให้เรา1เบรีแต่เราเสียให้มัน1ล้านเบรีค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลเลยเรียบร้อยฮะเราได้เกียร์4มาแล้วกดตัว B นะครับ นี่เป็นไงเป็น Snake Man นะซึ่งเมื่อก่อนนี่จะมีโมเดลด้วยนะครับเป็นโมเดลของเบลแมนมั้งนะผมจะไม่ผิดนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่ skill 2ปึ๊บ นี่โอ้โหอย่างแรงอย่างแรง skill 3ครับผมเป็นการต่อยรัวๆเยโคเท่ skill V ไม่มีนะฮะน่าจะหมดแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill special นะเป็นการบิน แล้วมีจำกัดในการบินด้วยคืออะไรวะเดี๋ยวนะเมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีบินจำกัดแล้วนะครับน่าจะทุกผลเลยมั้งถ้าผมจะไม่ผิดก็คือผลที่มันสามารถกด skill บินได้อะอย่างผลแสงอะไรประมาณเนี้ยน่าจะมีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปโลก2กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Second Sea นะวิธีการเดินทางที่โลก2นะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับผมจะเจอกับ Elite Pirate นะฮะตัวสลัดชั้นสูงว่ะแล้วเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟหลักเฮ้ยค่าหัว700,000เลยวะโอ้ยมาแล้วโลก2กลิ่นของโลกใหม่นี่มันแบบโอ้ยเดี๋ยวนะได้ผลแมมมอสตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีนะฮะถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมีซามูไรเกิดที่นู่นด้วยนะประมาณ4ชั่วโมงป่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ปรับหรือยังนะครับเอาเป็นว่าเราดูก่อนนะว่าร้านค้าสามารถเสกได้บ้างนะฮะถ้าจะไม่ผิดเสกไฮด้ากับเจ้าทะเลแล้วก็เรือผีได้เอาสักตัวไหมเอาไฮด้าเลยดีกว่านะฮะน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเสกไฮด้านะครับแล้วก็เจ้าทะเลสักหนึ่งตัวแล้วก็เรือผีอีกหนึ่งลำนะฮะแปลงร่างก่อน อันนี้อะไรอ่ะผู้บ่าวคนนี้คือใครอ่ะ Daily Quest ไม่สนแล้วกันผลยางบินเลยโอ้มังกรไคโดมันต้องเวลเยอะแน่ๆเลยนะฮะฟาร์มอยู่ที่นี่ไฮก่อนแล้วปิดล่างแล้วแล้วปิดล่างแล้วอุ้ยดาบอะไรอ่ะ เอ้าโอ้ยน่าจะเป็นดาบยามะหรือเปล่านะครับหรือว่าในเกมนี้ชื่อ Hell Sword นะครับก็คือ <laughs> ดาบนรกวอสซอสนี่ไง Hell Sword จริงด้วยนะครับ ว้าว เราต้องการทำยังไงถึงจะได้มัน How to get it ภาษาอังกฤษวันละคำกับโมไอกับคนหน้าดำนะครับ You can get from Samurai King 50% change เราแค่แบบไปตีกับซามูไรนะมีโอกาส drop 50% เลยวะขอบคุณฮะโอเคเรามาที่หน้าเกาะนะครับเราก็มาเจอกับคนที่ใช้อันนี้เป็นเผ่ามิงหรือเปล่าโอ้โหแล้วเคียวก็เท่โอ้มีคนใจเคียวฉันไม่มีว่ะออกเกมหนีก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะโมอายก็บุกมาที่เกาะปราสาทไคโดนะครับหรือว่าเกาะกะโหลกนั่นเองแล้วก็มาจัดการกับมังกรนะครับซึ่งก็ได้ทำการใช้ bug แล้วก็เสกมังกรออกมาทั้งหมด2ตัวเลยนะและถ้าเกิดว่าทุกคนนะสงสัยว่าจัดการไคโดไปเพื่ออะไรก็เพื่อฟาร์มเงินนั่นเองนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เราจะไปบุกพวก Sea Event ของ King Legacy แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมีเงินเพื่อจะไปซื้อฟองน้ำนั่นเองนะครับซึ่งฟองน้ำเนี่ยมันก็จะขายอยู่ในราคาตั้ง5ล้านเบลีผู้เล่นใหม่แบบผมเนี่ยมีเงินติดตัวอยู่แค่1ล้านเบลีนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับในตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วนะครับสำหรับการที่จะไปล่าพวกของที่อยู่ในทะเลอย่างเช่นไฮด้าแล้วก็เจ้าทะเลนะครับแล้วก็เรือผีอันหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยก็คือ Ghost Ship นะครับใช้แค่100 Robux เองเพราะงั้นถูกสุดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำการปล้นของเด็กน้อยมานะครับมีของแต่งแล้วก็ผลปีศาจนะฮะที่ค่อนข้างเยอะเลยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเสกไปในเรื่องของเรือผีก่อนเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่กลางทะเลสุดเลยนะแล้วไม่สามารถยืนบนพื้นได้ด้วย เสกแล้วว่าแต่มันเกิดตรงไหนผมยังไม่รู้เลยเหมือนจะเจอแล้วนะครับอยู่ด้านหน้าเลยรูปร่างค่อนข้างที่จะน่าเกรงขามเลยนะเดี๋ยวผมเปิดเกียร์ก่อนมันเอ้า <laughs> อะไรวะอะไรวะมาฮะลองดู ชกเอาไม่โดนไม่โดนโอ้โหโดนไหมไม่โดนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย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 หนีก่อนผมว่าใช้ฟองน้ำดีกว่านะครับต่อยเลยมาต่อยในน้ำนี่แหละต่อยน้ำนี่แหละ ผมว่าต้องเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนผลจริงไม่ไหวจริง โดนไหมไม่โดนอีก <laughs> เรือน่าจะพังแล้วเราก็น่าจะเก็บไม่ทันนะฮะดูจากทรงละมาถึงแล้วฮะได้กล่องแรกผมจะได้ของดีไหมเนี่ยอุ้ยได้อะไรมาอุ้ยได้สร้อยโอเคผมได้ของมาค่อนข้างที่จะอิ่มเลยนะฮะได้พระปิตากับสร้อยเรือมานะฮะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมได้มาแล้วก็คือได้ของมา2อย่างครับเดี๋ยวเราจะไปเสกเป็นในเรื่องของเจ้าทะเลเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับเกาะก่อนและบอสตัวต่อมาก็คือเจ้าทะเลนะฮะ Legacy Island ก็คือเกาะแห่งมรดกนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้ผลประตูคืนนะไม่ไหวจริงๆกับผลยางนะฮะไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะ Legacy Island นะฮะแล้วไปจัดการกับเจ้าทะเลเฮ้ยเกาะเจ้าทะเลโดนปรับใหม่เหรออ้าวไม่ใช่เกาะเจ้าทะเลจะอยู่ตรงนี้แล้วจะมาเกิดซ้อนกันทำไมวะแป๊บนึงยืนก่อนนี่โดนมุราสกิเข้าไปร้องแน่เจ้าทะเลนี่เลยระยะค่อนข้างไกลนะฮะสำหรับผลนี้ skill V อ่ะ เฮ้ยขึ้นมาพอดีเลย เอ้ยทำไมเจ้าทะเลมันถึงไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนวะเนี่ยมันนิ่งมากเลยเว้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะคำรามบ้างอะไรบ้างนี่ครับมันแบบมันเก่งมากเลยทำไมเดี๋ยวนี้มันเอ้าดูนะผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าซามูไรเกิดนะครับเจ้าทะเลเสร็จขอซามูไรก่อนแล้วกันระหว่างที่รอเป็นในเรื่องของ tier อะไรเอ่ยไหนดูหน่อยดิเปิดมา tier 3เลยได้ไหม tier 3เลยไหม <laughs> tier 1อุ้ยโคตรเกลืออะไรสมก็เป็นโมอายจริงๆเรามาจัดการกับซามูไรดีกว่านี่ไงยืนอยู่ น่าจะมี2ร่างปะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับมุราสเกะนี่ ลองสแปมจากที่ไกลๆดีกว่านะครับจริงๆตอนนี้ไม่มีผลที่มันสามารถเล่นได้เลยว่ะทำไงดีวะหรือกินผลมังกรดีวะผมว่าโอเคตอนนี้ก็ลดเหลือ 300,000 แล้วนะครับน่าจะใกล้แล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรลก <laughs> โคตรลกอ่ะ ลุมกระทืบเลยขอให้ drop ดาบ50 50อีกมือนึง โอ้โหไม่ drop โอ้โหเกลือเลยโอเคครับแล้วเราก็มาถึงไฮด้านะครับก็คือบอสตัวสุดท้ายของที่นี่หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันน่าจะเก่งสุดแล้วนะผมจะไหวไหมเนี่ยผลโกโจไม่น่าไหวแน่เลยนะผลประตูระหว่างที่ทุกคนกำลังไปนะฮะผมจะเอาผลมังกรมากินโอเคกินแล้ว ค่อนข้างแซ่บนี่แปลงร่างได้ เอ๋ย <laughs> สีโคตรกระจอกเลยผมทนไม่ได้ <laughs> ผมทนไม่ได้จริงๆให้ทุกคนไปก่อนนะระหว่างนี้ผมขออนุญาตรีก่อนนะฮะ <laughs> กระจอกกระเดิมอีกแล้วเดินทางไปจัดการกับไฮด้านะครับด้วยผลมังกรนี่แหละเพราะว่ามันบินได้นั่นเองเวลาเราตายเราจะได้เดินทางได้เร็วนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่ขอแวะหน่อยดิ ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันคือ Forgotten Sea King and Hydra ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลยนี่ใกล้ๆนะฮะไม่ได้ไกลมาก มันจะเกิดแล้วด้วยนั่นไงหัวมันคือตัวอะไรมันคือมังกร3หัวใช่ไหมหรือว่ามันคือบาซิโอซอรัสที่กินมังกรเข้าไปแล้วก็งอกหัวขึ้นมาอีก3หัวเสียงเกมต้องดังมากแน่ๆเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้แหลกต้องขออภัยนะผมไม่สามารถแก้ได้นะฮะมันเป็นที่โปรแกรมอัดของผมมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเป็นนานมาก โอ้โหเสียงโคตรดังนี่ฮะไฮด้า3หัวรอเก็บอย่างเดียวไม่ตีอ่ะรอได้ไหม ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ สวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ๆครับขอสัมภาษณ์พี่ๆเขาหน่อยนะฮะ สัมภาษณ์พี่ๆเขาหน่อย นี่หน้าตาพี่ๆเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะรอบๆตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงตูดเลยโอ้โหเฮ้ยมังกรโคตรแรงเลยทำไมไม่ใช้ตั้งนานวะเติมผลมังกรดีกว่านะฮะ ยิงเลยนี่นี่นี่คำรามโอ้โห damage โคตรแรง กระตายนะฮะสำหรับร่างแรกนะครับแล้วก็จะมีร่าง2ด้วยเฮ้ยอย่าอย่าไม่เกี่ยว <laughs> โอ้ยรู้สึกว่าตอนเป็นมังกรมันจะรีเลือดด้วยว่ะรู้สึกว่ามันจะตัวเล็กลงหรือเปล่า
ผมไม่เล็กนะครับ
โอเคครับมาถึงให้ด้านล่างที่2นะครับเลือด2,200,000นั่นเอง ยิงตูด ยิงหางอะยิงหาง ให้ได้โอ้โห โอ้โห <laughs> จะตายตอนนี้หมัดผมก็ไม่สามารถฮิวได้นะครับไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหเสียงอย่างดังอะเสียงโคตรดังอะ ขอหน่อย ขอยิงหางหน่อย มันจะเจ็บปะมันจะรู้ตัวเปล่าวะ ไม่รู้ตัวหรอกมั้ง นะฮะน่าจะไม่รู้นะครับเพราะงั้นเราตีฟรีปะตีฟรีนะตีฟรี เฮ้ยว้า กลับมาอีกรอบเพราะมันจะเป็นกระสอบทรายอีกรอบแล้วครับพี่เฮ้ย โอ้โหระยะโคตรไกล จิ้มฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวมีไหมคาถาฮิวอะว่าผมปล่อยให้เขาตีไปดีกว่านะครับส่วนผมก็ยืนแถวๆนี้แหละ แหมเสียงพี่แกโคตรเร้าใจอะฟังแล้วขนตูดลุกเลย อีก1,200,000นะครับผมว่าพวกเขาน่าจะไหวแหละต้องฮิวแล้วจังหวะนี้ต้องฮิวแล้ว เฮ้ยได้ฮิวว่ะฮิว2คนนะฮะมีพยาบาล2คน สวัสดีครับพี่ ผมต้องเล่นแบบเซียนๆนะต้องเล่นแบบเซียนๆมันคงไม่ยิงขึ้นมานี้หรอกใช่ปะน่าจะไม่มีนะฮะ ผมว่าแปลกๆ <laughs> ผมว่าแย่ละ ผมว่าเราจะลงอยู่ในน้ำแล้วก็รอเลือดรีจนแบบพร้อมเล่นนะครับผมจะกลับขึ้นไปซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วอีกแค่800,000นะครับเฮ้ยหางผมหาง เห็นหาง เอ้าโอเคจากระยะนี้น่าจะได้อยู่ โดนน้ำแปลงร่าง คำรามด้วยนี่แน่เป็นไงเป็นไงเจ็บละซี่เจ็บละซี่ เอาตายแล้วนี่เอาล้มแล้วในจังหวะนี้เราต้องช่วยกันตีนะครับถ้าจะไม่ผิดก็คือผมสามารถแปลงร่างแล้วก็ ตีมันจากระยะไกลได้ มันจะปล่อยฮาคิราชันนะครับต้องระวังแล้วฮาคิโคตรแรง ตีตูดนะฮะตีตูด เอาแล้วอ่ะ อุ้ยแล้วยังเจ็บยังเจ็บ โอเคโอเคเรียบร้อย โอ้ tier 2ทำไมมันดูกระจอกจังวะน่าจะ tier 1อันนี้น่าจะดับ 100% เนี่ยได้เลือดมานะฮะได้เลือดเป็นในเรื่องของซีคิงกับเปิดกาก เอาละครับตอนนี้ผมได้ทำการกลับมาที่โลกหนึ่งนะฮะหลังจากที่ได้เกลือจากไฮด้าไปนะแล้วก็กลับมาพร้อมกับชุดใหม่ของโมอายเองนะฮะก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับเป็นชุดนอนที่เพิ่งออกมาใหม่เลยเดี๋ยวก็จะมีชุดอื่นๆตามมานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่เกาะซอมบี้ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผมมี Twilight Orb นะฮะก็คือที่เสกเป็นในเรื่องของบอสออสนะฮะทั้งหมด2อันแล้วทีนี้นะฮะผมจะมาใช้เป็นเรื่องของผลยางนะอย่างที่บอกเลยเป็นเกียร์4ทำมาไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> อะไรวะเอาลองต่อยดูนะฮะเอ้ยขยับได้จริงๆเมื่อก่อนบอสออสมันสามารถปล่อยฮาคิราชันได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังปล่อยได้อยู่หรือเปล่าน่าจะปล่อยไม่ได้แล้วนะนี่เนี่ยโดนหนีก่อน เดี๋ยวโดนเฮ้ยมันก็ได้แหละนะครับไม่ได้แย่นะผมว่านี่ไง skill มันมีน้อยนะฮะถ้า skill มีเยอะกว่านี้จะดีมากเลยอย่างเช่นแบบคิงคองกันอะไรเงี้ยนะฮะไกลแล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะ drop หรือเปล่า ลากหัวคมๆ ปัดปืนกลยังยืด ตายไม่ drop ผมว่าผมไม่ไหววะนี่นะมัน bug นะฮะมันไม่ขยับตัวอีกแล้วบอสออนนี่ bug บ่อยมากเลยครับผมจะไม่แปลงร่างแล้วกันโอ้โห damage แรงว่ะลอง second นะฮะลอง second ดิ มา โอ้โห เอาไปกิน เอาแล้วไม่โดนโห ไม่ต้องบินไม่ต้องเลื้อยก็ได้จริงๆนะแบบไปแล้วก็ลงมาเลยไม่ได้หรอไปแล้วลงมาเลยอ่ะแค่นั้นแหละเค้ก เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงลากหัวคมๆพวกผลยางมันต้องเป็นผลที่โชคร้ายมากแน่ๆเลยนะทำไมผมรู้สึกว่าตั้งแต่ทำผลยางมามันเกลือได้เกลือดีขนาดนี้วะเหลือแค่60,000นะครับ 59,000 แล้ว นี่แน่ ตายแน่จังหวะนี้ตายแน่เฮ้ยเหลือ 8,000 หมัดเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยจริงๆนะครับเฮ้ยเหลือ400ว่ะผมจะใช้มีดที่ไม่มี damage ไปตีมันให้ครบ400กว่าครั้งเอ้ยหมัดเล็กๆ เอาโอ้โหแล้วไม่ drop โอเคซึ่งไอ้ Orb Twilight นะมันจะ drop จากบอสตัวนี้นะซึ่งบอสตัวนี้มันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับค่อนข้างที่จะยากเลยแล้วก็ผมลองไปหาซื้อดูนะครับไม่ค่อยมีใครขายด้วยนะโอ้ย drop ยากๆเนี่ยไม่ drop เลยนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบโมอายนะครับก็ฝากกดไลค์โมอายด้วยสักคนละทีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยนะฮะเสื้อใหม่มาเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีเสื้อออกมาเรื่อยๆนะเพราะงั้นก็เข้ากลุ่มไว้แล้วก็รอซื้อนะฮะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย